ผมนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ พบกับ อ่าผมนะครับ พี่หมู่เดอะสตาร์บ้านนอกนะครับมื้อนี้กะมานะครับ มากินกุ้งนะครับ กุ้งแช่น้ำปลาตัวใหญ่ๆนะครับ วันนี้ก็ไปซื้อกุ้งมานะฮะ พูดนะกุ้งไม่แต่ตัวใหญ่ๆครับ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวผมสิเทลงในบนกุ้งเลยนะครับ โอ้ กินกุ้งครับกินกุ้งคิดว่ากินอาหารทะเลนะครับ อาหารทะเล ดิบๆเนี่ย เราต้องอ่า เราต้อง เฮ็ดน้ำจิ้มให้มันเผ็ดๆครับ ให้น้ำจิ้มมันเผ็ดๆจักหน่อย มีความเปรี้ยวแล้วก็ความหวานนะครับ ในตัวมันค่อยสิ รสชาติมันค่อยสิ กลมกล่อมนะครับ รสชาติมันค่อยสิเผ็ดนะครับ มื้อนี้ก็มาบรรยากาศดีๆครับข้างหลังนี่บรรยากาศเป็นวิวดีๆเลย พระอาทิตย์กำลังสิตกดินนะครับ เดี๋ยวผมลองเลยนะครับ กินเบิ่งเลยสิแซ่บบ่ นะครับ สิมีเสียงรบกวนแหน่นะครับเด้อเพราะว่ามีรถขี่ผ่านไปผ่านมาอยู่จักหน่อยนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับ อืม กุ้งเนี่ยถ้าเป็นกุ้งสดนะครับ ถ้าความสดรสชาติมันก็จะ มีความหวานนะครับ มีความหวานอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีเสียงรถจักหน่อยนะครับวันนี้รถเขาเจ้ามาเที่ยวคือกันครับ เที่ยวเป็นข้างบนหลังนี่เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ผักกับนี่มีหลายอย่างครับ มี ผัก สลัดครับ ผักสลัด มีแตงกวาครับ แตงกวา มีหอม ครับ แล้วก็มีกระเทียมครับ โอ้ใช้ได้ครับ จดจัด รสชาติเผ็ด คำใหญ่ๆเนื้อหวานๆครับ อืม กระเทียมครับ มีความเผ็ด สำหรับผู้ที่บ่กินกินดิบเนาะครับเนาะ สำหรับที่ผู้ผู้ที่บ่กินดิบก็ บ่แนะนำให้กินนะครับ อาจจะเป็นพยาธิได้นะครับ สำหรับผมเองกินตลอด ฝากติดตามช่องนำนะครับ ฝากติดตามช่องนำแหน่ ช่องพี่หมู่เดอะสตาร์บ้านนอกนะครับ เราสิมาเฮ็ด คลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ คลิปกินเนี่ย หรือว่าใครที่อยากให้กินอะไรให้ดูก็ คอมเมนต์มานะครับ ฝากกด ติดตามด้วยนะครับ เบิ่งจักบาทก่อน อืม กล้องตกครับ ขออภัยหลายๆ กุ้งนี่เราต้อง พี่หมูนี่ผ่า ผ่าหลังพร้อมนะครับ ผ่าหลังแล้วก็เอาไส้อันดำๆมันออกนะครับ แล้วก็แช่ โซดาด้วย เพื่อลดความคาวของมันนะครับ โอ้ เผ็ดอีหลี อืม ช่วงนี้นะครับ ทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับ กำลังพบกับปัญหา พบกับโรคระบาดนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับ ผมก็ ฝากแรงใจนะครับ ส่งกำลังใจนะครับ ให้ทุกคนนั่นแหละ ให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ ดูแลเจ้าของเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่หลายต้องได้กินสองคำ โอ้ แมงวันก็ได้ โอ้ ได้ที่อยู่พี่น้อง เผ็ดกระเทียมเนี่ยว่าครับเนี่ยกระเทียมเนี่ย แต่ว่าหากมีประโยชน์นะครับผักพวกผักพวกกระเทียมเนี่ยมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับช่องพี่หมู่เดอะสตาร์บ้านนอกนะครับฝากกดติดตามด้วยเด้อ กดไลค์นะครับกดแชร์ บรรยากาศยามมื้อแลงลมเย็นๆครับ เดี๋ยว พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน ตัวใหญ่ๆครับเต็มเต็มคำเลย อืม โอ้ <coughs> ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่ครับ อืม ไปซื้อพริก แม่ค้าเพิ่นว่า ซิมได้ว่าซั้น รับประกันความเผ็ดทุกหน่วยซิมได้ ซิมฟรีว่าซั้นครับ โอ้ ได้การแท้ ผู้ใดมักผู้ใดอยากเฮ็ดนำนะครับก็ไปเฮ็ดได้นะครับ ผู้ใดอยากกิน
ก็หมายถึงว่าคนไข้ที่เป็นโควิดเนี่ยรักษาอยู่โรงพยาบาลเลยเนี่ยเหรอ
ไปเบิ่งบรรยากาศข้างหลังครับ พระอาทิตย์ที่ตกดินระหว่างภูเขาพอดี โอ้ เผ็ดครับพี่น้อง เผ็ดครับ อีกจักคำครับ เผ็ดแห้งเดี๋ยวพี่หมูจะไปหา หาแนวแก้เผ็ดก่อน บ่ไหวละ อีกจักคำหนึ่ง เดี๋ยวรอบหน้าจะมากินให้พี่น้องเบิ่งใหม่ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากติดตามนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวคันมักแบบใดคันไหนอยากให้พี่หมูกินแบบไหนนะครับก็ คอมเมนต์มาได้นะครับใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ